ก็สวัสดีครับเพื่อนคนคลิปนี้นะครับมาอัปเดตราคาบิทคอยน์กันจะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันในคลิปได้เลย โอ้ยครับเพื่อนก็สวัสดียามเช้านะครับวันนี้ก็เป็นวัน อาทิตย์นะ เบอร์ใหญ่แล้ววันอาทิตย์ที่ 20 นะครับเพื่อนเดี๋ยวมาดูบิทคอยน์กัน ในเช้านี้นะครับก็ลูดตัวกลับลงมาที่ประมาณ 17,700 นะครับก็คือฮูปไปไม่ขึ้นนะครับแต่ตรงนี้นะครับก็ตั้งเป็นข้อสังเกตนะว่ามันมีความสวิงนะก็หวยมันออกได้หลายด้านเลยนะเพื่อนๆอ่ะเอาเป็นว่าเรามาดูแท่งเทียน time frame day กันก่อนนะครับ time frame day นะครับก็หลังจากที่จุ่ม EMA 9 ไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็มาจุ่มครั้งที่2นะครับ ครั้งนี้ผมว่านะ ถ้าทางจะไม่รอดนะน่าจะ ลงหมอบกลับลงมานะครับใน time frame day นะครับตรงนี้นะก็ตั้งเป็นข้อสังเกตเลยนะว่าตรงนี้ ถ้าปิดประมาณนี้นะวันนี้คลอส50 ลงนะครับก็ทรงเนี่ยมันก็จะเป็นภาพประมาณ แบบที่คุยกันไปเนาะก็มีโอกาสนะที่หล่นลงมาแบบล้ำๆนะครับตรงนี้หล่นลงมาเนี่ยถ้ามากินหัว 112000 นะครับก็ จะออกทรงว่าเป็นจบคลื่น3แบบ3ไม่ค่อยมีแรงนะครับแล้วเดี๋ยวมีเด้งทำ all time high สักทีหนึ่งแล้วก็ลงเลยนะอันนี้มโนนะแต่ว่าชุดคลื่นนะผมว่าน่าจะประมาณนั้นนะครับเพื่อนเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปทำกันบ้านใน คู่นี้ดีกว่า โอเคตรงนี้นะครับก็ ชุดนี้นะก็เลยมองว่า มีโอกาส ลงมานะครับประมาณนี้แล้วก็ค่อยขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้นะไม่รู้ว่ามันจะลงมาหลุด ขาตัวนี้ไหมนะครับ อันนี้นะต้องลุ้นนะครับเพื่อน คือในหลายๆรอบนะที่ผมโปรเจกต์ผิดนะครับมันก็เป็นท่านี้ประจำเลยนะครับเพื่อนซึ่งวันนี้นะครับก็จะเป็นวันแบบเหมือน วันวัดใจแล้วกันเนาะเนี่ย คล้ายๆตรงนี้นะครับโยกแบบสวิงเบาๆนะครับเนี่ยคล้ายๆกันจึ๊กจึ๊กจึ๊กถ้าไม่หลุดขานี้นะครับแล้วก็มีแรงดีดขึ้น break trend line ตรงนี้นะครับก็น่าสนใจเข้าออเดอร์นะครับเพื่อนตรงนี้นะก็คือ strategy แบบที่1แต่ที่ผมคิดนะครับมันจะเป็นออกแนว correction เป็นอย่างนี้นะครับลงมา อันนี้ที่ผมมโนนะครับซึ่งน่าจะมาแหย่ EMA 21 นะครับอยู่ที่ 114,100 นะครับถ้าเกิดทะลักหลุดมากินหัวตรงนี้ด้วยนะครับ ก็จะออกแนวเป็นอะไรเขาเรียก เป็น terminal หรือเป็นผมไม่แน่ใจน่าจะ terminal แหละนะเนี่ยมากินสมมติตรงนี้เป็น 1 2 3 แล้วลง 4 ตรงนี้เด้งขึ้น 5 ตรงนี้ รอสัญญาณจบขึ้นนะครับซึ่งก็ใกล้เคียงกับ timing ที่คิดไว้นะประมาณ สิงหานะครับก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ว่ามันยังไม่ลงมานะเอาเข้าจริงๆก็ยัง มโนไว้ก่อนว่าเอ้ยมันจะลงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็รอทำแผนรอไว้นะครับ ว่าถ้ามันลงมา เราจะ action ยังไงนะครับ ตรงนี้นะผมก็ แนะนำว่าเน้นเป็นย่อรับย่อรับนะครับ ก็ถ้ามองตามสัญญาณอินดี้จริงๆเนี่ย สมมุติว่า มันลงมาก็จริงนะครับ สมมุติมันไม่หลุดแล้วมันหักหัวขึ้นเลยนะ ตัวนี้นะ stochastic นะครับเพื่อนเปิด stochas 933 นะครับ ตัวนี้นะ ถ้าเกิดว่ามันหักลงมาได้50เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ วันถัดมาปิดเป็นแท่งเขียว แล้วก็ตัวสัญญาณ Sto เส้นสีน้ำเงินนะครับ เส้นสีม่วงนะครับ cross 50 ขึ้นกลับไปเนี่ย ผมว่า พิจารณาเป็นเล่นเป็นขา long ก็น่าสนใจนะครับ ตัวนี้นะก็ตามเป็นข้อสังเกตเฉยๆ อาจจะเป็น 4 ชั่วโมงมาพักตัวเฉยๆนะครับเพื่อน ตรงนี้นะก็ลุ้นๆกันดูนะครับ แต่ว่าดูค่ามัน 38 เลยนะ 38.9 นะ ก็ แหมอีกนิดเดียวก็ลงมา oversold แล้วนะครับ ก็ถ้าเป็นไปได้นะครับ รอรับตอนมัน oversold ก็ดีนะครับเพื่อน เพราะเราก็ไม่รู้นะว่ามันจะ oversold มันจะยังไงแล้วกัน แต่ทีนี้นะครับมันมีหลาย ๆ รอบนะที่แบบมันหักหัวลงมาอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็หักขึ้นเลยนะครับ ตัวนี้นะก็เป็น อันหนึ่งนะที่ แหม บางทีมันแค่แบบพักตัวแล้วมันก็เด้งต่อนะครับเนี่ยคล้ายๆชุดตรงนี้นะครับ ก็มีความเป็นไปได้นะครับ ก็เดี๋ยวต้องดูกันอีกทีหนึ่งแหละนะครับ เอาเข้าจริงๆ เดี๋ยวมาดูใน4 โมงกันดีกว่านะครับเพื่อน time frame day ก็ คิดว่ามีโอกาสลงนะครับแต่ว่าคลื่นชุดใหญ่เนี่ยมันเป็นคลื่นขึ้นนะครับ ก็หาจังหวะกด long นะครับ ใน time frame 4 โมงนะครับ ตัวนี้นะครับ เปิดสัญญา Sto นะครับ Stochas นะครับอ้าวเฮ้ยกดผิด <laughs> Stochastic นะครับ ก็ ขึ้นสัญญาซื้อไปแล้วนะครับเพื่อน แต่ว่า ดูราคาแล้วเหมือนอยากลู่ลงต่อหรือเปล่านะครับ ก็จะมีอยู่ 2 ขยักนะครับเพื่อนๆให้แบบ ลุ้นๆนะ ตรงนี้นะ มี low อยู่ 2 ที่นะครับ นี่คือที่แรก นี่คือที่ที่ 2 นะครับ ก็ลองสเกลไม้กันดูนะครับ นี่มันรูดตัวลงมาแล้วนะครับ ถ้าไม่หลุดตรงนี้นะครับ หรือหลุดนิดๆนะครับ นี่นะผมแนะนำว่ามา stop ไว้แถวๆโซนนี้ก็ดีนะครับ ของผมเนี่ยผมก็ลุ้นนะว่าอย่าให้หลุดขานี้เลย เพราะว่าผมเองเนี่ยอยู่ประมาณ 115 1159 แถวๆนี้นะ ก็อย่าลงมาป้วนเปี้ยน ห้ามหลุด 116 นะผมอยู่แถวๆนี้นะ เดี๋ยวไม้นี้จะกลายเป็นไม่ได้อะไรเลยนะครับ แต่ทีนี้ถ้ามันหลุดลงมาอย่างนี้นะครับ ก็แนะนำว่าไปรอรับเป้า100นะครับ หรือว่าเป้า EMA 200 ใน time frame 4โมงก็ได้นะครับ ตรงนี้นะอยู่ที่ 111688 นะครับ ตรงนี้นะ ก็ไม่แน่นะเพื่อนบางทีมันอาจจะลงมาจุ่ม EMA 200 ตรงนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยลงมาคล้ายๆท่าชุดตรงนี้นะครับ ลงมาเฉียวเฉียว ชุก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 แล้วก็เฉียวนะครับ เด้งแล้วก็ลงปุ๊บอย่างเงี้ยนะท่าอย่างนี้เนี่ยสวยนะครับเพื่อนตรงนี้นะก็ถ้าออกท่านี้นะ ก็ตัวเนี้ยเป็นจุดรับของที่แบบ เล่นเป็นคลื่นสุดท้ายนะครับเพื่อนตรงเนี้ยพอมันหลุดมากินหัวนี้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีอาการเด้งตัวขึ้นเนี่ย เราก็จะได้trend line เป็นชุดยักษ์นะครับ พอมันเบรกตรงนี้นะครับ ก็ไปขายตรง high ก็ได้ หรือไปขายตรงข้างบนเหนือ high นะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นจังหวะได้เงินนะครับเพื่อนโอเค แผนเราก็จะประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็มองว่ามีโอกาสลงมาทำหูถ้วยในชุดย่อยนะครับ แล้วก็ เพื่อรอเด้งขึ้นหรือเปล่านะ อันนี้ตั้งเป็นข้อสังเกตนะครับเพื่อน ตรงนี้นะก็ลองตีเป็นเป้า project นะว่าเฮ้ยขึ้นไปตรงนี้มันสุดแล้วไหมนะครับ ก็เดี๋ยวลองตีเป็น retracement หาแนวต้านตรงนี้นิดนึงนะครับ ตรงนี้นะครับก็คือขึ้นไปถึง 161.8 เรียบร้อยนะครับ 121 นะครับ ก็คือ spike ตรงนี้เลยนะครับ มันก็เลยเป็นจุดที่เหมือนเป็นจุดสูงสุดแล้วกันเนาะ แล้วเดี๋ยวตรงนี้มัน sideway ทำกรอบเลือกทางหรือสร้างฐานใหม่นะครับ แล้วเดี๋ยวเรารอเล่น hoop ของชุดนี้ขึ้นไปนะ ใน time frame 4 โมงเนี่ยก็จริงๆมี trend line นะที่ตีได้นะครับเพื่อนๆตรงนี้นะพูดเหมือนกันทุกวันนะ <laughs> ก็คือเส้นนี้นะผมรออยู่นะครับ รอให้มันเบรกนะครับ แก้ trend line ทุกวันนะแต่ว่า ก็ลบทิ้งทุกวัน <laughs> หมายถึงว่าแก้ไอตัวเส้นปะเนาะอ่ะทีนี้นะตั้ง alert รอไว้ ปิด 4 ชั่วโมงทับเส้นขึ้นมาเมื่อไหร่นะ ก็จะเป็นสัญญาณ long ที่มีความ strong นะครับเพื่อน ทีนี้นะครับมาย้อนดูใน 1 ชั่วโมงกันบ้างนะครับ 1 ชั่วโมงนะ ถ้ามองตามสัญญาณ Stochastic นะครับ สัญญาณ Stochastic เนี่ยก็ เป็นกลุ่มก้อนนะครับ กลุ่มก้อนตรงนี้มีหย่อมตรงนี้ทีนึง ตรงนี้ดูรูดลงมาตรงนี้โดน cancel ไปนะ ก็จะเหลือ 2 หย่อมนี้แล้วแหละนะครับก็ต้องลุ้นนะว่าตอนเนี้ยมันจะ hoop ขึ้นแล้วนะครับ ก็เป็น A B C อย่างนี้ขึ้นไปนะ ก็มโนประมาณนี้ไว้ก่อนนะครับ สมมุติว่าถ้ามันไม่หลุดนะครับ ตรงนี้ก็พอจะเป็นคลื่นหนึ่งขึ้นไปได้เนาะแล้วก็ เดี๋ยวลองมาตี retracement นะ ตีมา 2 วันแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเพื่อน ลงมา 0.786 เรียบร้อยนะครับ ตั้งแต่เมื่อวันศุกร์นะครับ เด้งขึ้นกลับไปแล้วย่อกลับลงมา ยังไม่หลุดขยักนี้เลยนะครับเพื่อนก็เลยตั้งเป็นข้อสังเกตว่า หรือมันจะเป็น harmonic pattern อะไรนะ shark อะไรพวกนี้ไหม ผมจำไม่ได้นะ ตัวเนี้ย อะไรประมาณนี้นะ เอ๊ะเขาเรียก shark หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ประมาณนี้แหละนะ แล้วเดี๋ยวตรงนี้ก็เป็นจุดรับนะครับ เพื่อยิงขึ้น break high นะ ออกทรงประมาณนี้นะ ผมก็มั่วนะครับ เดี๋ยวลองเปิดดูดีกว่านะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วอันนี้ผมไม่แม่นจริงๆนะครับ shark pattern นะ harmonic มาดูสัดส่วนกันนิดนึง นี่เอานี้แล้วกัน เขาบอกว่า โอ้ ถ้า shark แบบบินนะ คงจะไม่ใช่นะเพื่อน นี้ผมมโนผิดนะ ใช่ไหม <laughs> ไม่รู้ผังอะไรแล้วกันเนาะ bullish shark อ๋อ มันต้องลงล่างเยอะๆนะครับเพื่อนๆตัวนี้นะ เขาบอกว่ามันจะไดลงไปประมาณ 1.3 1.13 นะ อ๋อ งั้นเดี๋ยวเราลองมาตีดูนะ สมมุตินะครับ สมมุตินะ ว่ามันหลุดตรงนี้ไปนะ 1.13 นะเพื่อนๆ มันจะเป็นตรงไหนนะครับ ก็ กลางตรงนี้ถูกแล้วไหมถูกแล้วนะครับ 1.13 นะครับ ก็มารอรับตามสัญญาณ shark นะเอาขยับตรงนี้เลยก็ได้นะว่า 1.13 จะอยู่แถวนี้นะครับเพื่อน อยู่ที่ราคา 115 นะเพื่อน 115 100 นะครับ ก็ทำขาหลุดโลตรงนี้เบาๆนะครับ แล้วก็วิ่งต่อนะอ่ะตรงนี้ก็รอลุ้นกันดูนะครับ ถ้า 115 นะ มันก็จะไม่ได้มากินหัวตรงนี้นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะ เอาอะไรก็ได้นะครับ <laughs> ขอแค่ราคาขึ้นพอแล้วนะครับ ตรงนี้นะก็พอมองเป็น shark ได้ไหมก็พอได้อยู่นะ เข้าผังเขาเลยนะเนี่ย เข้าไหม113 113 นี่ ประมาณนี้เลยนะ ใกล้เคียงนะเพื่อนๆสูตรมโนของเราเนี่ย พอใช้ได้ <laughs> อ่ะเดี๋ยวรอดูนะ ว่ามันจะออก pattern shark อย่างนี้ไหมนะครับ ก็น่าสนใจเลยนะครับ ตรงนี้นะ อาจจะไม่ลงก็ได้นะ ถ้าลงมาก็ดีนะครับเดี๋ยวมาดักรอตรงนี้นะครับ เดี๋ยวรอดูนะว่า alert ดังหรือเปล่า ถ้า alert ดังก็จัดไปนะ ตรงนี้เข้มๆนะครับเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตัวอื่นกันบ้างนะครับ ตัวนี้มโนผังนี้ไว้ก่อนนะครับ มาดูนี่เฮ้ยเดี๋ยวดูอีเทอร์ก่อนนะครับอีเทอร์นะก็เด้งแบบพักตัวนะครับ ก็ ยังอยู่ในผังที่เราคิดกันไว้นะครับ ตรงนี้นะ ก็เด้งขึ้นนะครับ ส่วนของอีเทอร์เนี่ยเป้าหมายนะครับ ถ้าตีมาทั้งชุดตรงนี้นะครับ เป้าร้อย สมมติว่าไปเป้าร้อยนะครับ เป้าใหญ่เลยนะ A B C ชุดนี้อ๋อไม่ใช่ A B C เดี๋ยวนะ เดี๋ยวตาจะลาย เปลี่ยนผังดีกว่าเอาวันนี้แล้วกันเนาะ ถ้าเรามองตรงเนี้ย คลื่น1ลง2นะครับ1ลง2หรือเป็นชุด A ตรงนี้นะอาจจะเป็น A ก็ได้นะครับเลข1เปลี่ยนเป็น A 2นี่เปลี่ยนเป็น B นะครับคลื่น C นะครับหรือคลื่น3เนี่ยก็จะมีเป้าเบื้องต้นเนี่ย 4,001 นะครับมีเป้าไกลอยู่ที่ 6,200 นะครับซึ่งตอนนี้มันก็ฮูปไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนตัวนี้มันอาจจะเป็นชุดพักตัวเพื่อฮูปต่อนะครับ gap timing เนี่ยก็ตีคร่าวๆนะครับสมมุติว่าคลื่นพักตัวนี้มันพักจบแล้วแล้วก็มันวิ่งต่อนะครับเป็นไซโคลนขึ้นไปประมาณนี้เนาะคล้ายๆชุดตรงนี้ที่แบบวิ่งแรงๆนะครับก็เดี๋ยวเราลองมา ดูกันนิดนึงนะว่าระยะเวลาเนี่ย อุ้ยแต่จริงๆ มันก็ยังพอวิ่งต่อได้อีกถ้าสมมุติว่าตรงเนี้ยวิ่งต่ออีกสักชุดหนึ่งนะผมว่ามีความเป็นไปได้อยู่นะครับเพื่อนตรงนี้นะ เดี๋ยวลองวัดเป็นแกนเวลาดูนิดนึงนะครับ ช่วงนี้ผมว่านะมีกลิ่นอายของ altcoin season นะครับเพื่อนสมมติว่าเรามองว่าเนี่ยวิ่งสักท่อนนี้150วันนะครับเดี๋ยวลองมาวัดตรงนี้ดูนะครับว่ามันไปตกวันไหนนะครับ โอ้จอร์ด150วันมันเกินไป <laughs> เดี๋ยวขอ150วันจากจุดตรงนี้แล้วกันนะ โอ้จอร์ด เฮ้ยพอเป็นไปได้นะเนี่ย150วันไปถึงใกล้ๆกันยานะ ไออันนี้น่าสนใจนะครับก็ ผมเองนะก็มโนนะกล่าวๆว่าเดือนหน้านะมันจะทุบนะครับตัวนี้ก็เริ่มจะเป็นท่อนสุดท้ายแล้วไหมนะ ตั้งเป็นข้อสังเกตไว้ก่อนนะครับท่อนนี้อาจจะวิ่งเป็น ABC ขึ้นไปอาจจะไม่ได้ไปถึงเป้า 161.8 นะอาจจะไปจบที่เป้า100 หรือ 120 ตรงนี้นะครับแล้วก็ U-turn กลับนะตรงนี้ก็จะเป็น เหมือนชุด complete ของคลื่น B ตรงนี้นะเป็นเสา A แล้วก็ B อย่างนี้นะครับแล้วเดี๋ยวมีลง C ปื๊ดอย่างเงี้ยนะ ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะว่าจะเป็นประมาณนั้นไหมแต่ตรงนี้นะ run trend กันไปก่อนได้นะครับเพราะว่าผมว่านะมันมี trend line ที่แบบชัดเจนแล้วว่า นี่นะ ตัวเนี้ยเป็นตัวกำกับนะครับถ้าหลุดเส้นนี้นะหนีนะเพื่อนๆ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมตั้ง alert ไว้ใน time frame day ก่อนเลยนะครับถ้าเมื่อไหร่นะครับ แท่งเทียนนะครับ มัน หักหัวกลับมานะมันรถมันเลี้ยวกลับมาเนี่ยก็ตรงเนี้ย exit นะครับเพื่อน จริงๆมี trend line ของชุดย่อยตรงนี้อีกชุดหนึ่งนะครับเป็นชุด C ตรงนี้นะครับ ภาพใหญ่เนี่ยประมาณเส้นนี้นะ เดี๋ยวทำเป็นเส้นแดงดีกว่า แดงหนาปึดนะครับห้ามหลุดเด็ดขาดนะครับส่วนเส้นย่อยนะครับจะเป็น ไอ้เขียวนะ ไอ้เหลืองแล้วกันนะเหลืองใหญ่เหมือนกันนะ ประมาณนี้นะโอ้ตาลายเลยเว้ย เส้นผมมันจะเยอะนิดนึงนะครับ เอาเป็นม่วงแล้วนะ จะได้เห็นความแตกต่างแบบชัดเจนนะก็ห้ามหลุดเส้นม่วงนะครับแล้วก็ให้มัน run วิ่งไปเรื่อยๆนะครับเด้งขึ้นเด้งขึ้นนะทำเป็น parabolic ขึ้นไปนะครับ gap อยู่ที่ตรงนี้นะ 4,600 นะครับผมว่านะ 4,000 up นะครับค่อยขายนะครับเพื่อนตรงนี้นะเป็นเป้าหมายนะครับโอเคจะประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Ether นะโอ้แต่ว่าถ้าเป็นอย่างนั้นเนาะวิ่งจาก 2,100 เนี่ยไป 4,000 กว่านี่คือแบบโอ้ยจุกๆนะประมาณเด้งครึ่งนะครับ เรียกว่า ขั้นสุดของวงการเหมือนกันนะครับโอเคก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนสำหรับ Ether นะผมไม่ได้ย่อยไปดู time frame เล็กๆก็แหละนะเพราะว่ามันเป็นจังหวะ bullish แล้วอ่ะมันถ้าจะรับเนี่ยมารับตรง EMA 9 นะเพื่อนๆเหมือนเดิมนะก็รอ EMA 9 งอกขึ้นไปนะตรงนี้ 3,300 แล้วนะครับก็เหมือนที่คุยกันไปคลิปที่แล้วเนาะว่าเนี่ยเดี๋ยวมันก็งอกขึ้นมานะครับมันพุ่งแรงอย่างเงี้ยเนาะ EMA 9 มันจะโยกมาให้เกาะเนี่ยผมว่าอีก 2-3 วันนะเนี่ยแถว 3,400 ก็เป็นไปได้นะอาจจะแทงไส้ลงมา 3,300 กว่าๆมีความเป็นไปได้สูงถ้ามันลงนะครับจะประมาณนี้เนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปดู LTC กันบ้างนะครับตัวนี้นะเรียกว่าเฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยนะครับผมก็ตกใจนะครับก็ไม่คิดว่ามันจะเด้งขึ้นมากลับคืนมาได้เฉยนะครับโอเคก็มาดูแท่งเทียนนะครับแท่งนี้มันปิดไปแล้วนะเพื่อนผมเองก็ลุ้นแบบหวั่นๆนะเมื่อคืนนะครับก็คือเมื่อวานนี้เราคุยกันไปเนาะว่ามันเป็นดาบแบบโคตรโคตรจะดาบเลยเพื่อนๆดูดิเนี่ยเป็นเสี้ยนอยู่ด้านบนนะครับเพื่อนๆซึ่งตรงนี้นะตอนอัดคลิปตอนนั้นเนี่ยแท่งยังไม่ปิดนะครับเราก็ลุ้นนะว่าให้มันปิดเขียวสักหน่อยเฮ้ยสักแสนเอ้ยสัก100กับ3นะครับปรากฏว่ามันปิดอยู่ที่ 101.75 แต่ว่าก็เป็นแท่งเขียวนะครับทีนี้นะครับเมื่อคืนนี้นะก็เมื่อวานนี้วางแผนกันไว้ว่าถ้าหลุด100นะครับก็ค่อยรับนะครับที่ 99.99 นะ เมื่อวานจำแม่นเลย ตื่นมาตอนตี 4ตี 3ตี 4ได้มั้ง เฮ้ยเหมือนมันจิ้มอยู่แถว 99 อ่ะ <laughs> มันหลุด100นะครับแต่พอตอนเช้านะตื่นมานะเฮ้ยมันเด้งขึ้นแรงมากนะเพื่อนซึ่งมาดูแท่งเทียนมันนะน่าเกลียดมากนะครับเพื่อนอ่ะเนี่ยให้ดูนะเนี่ยตอนที่มันลูดลงนะมีตอนเย็นรอบหนึ่งนะ น่าจะเป็นสัญญาณของตัว Bitfinex นะครับนี่นะ อ๋อนี่3 ทุ่มนะเพื่อนหลุด100นะครับเนี่ยนะ 99.97 นะครับหลังจากนั้นปรับตัวขึ้นนะครับ101ผมก็ไปนอนนะครับเนี่ยนะก็ตื่นมาตอนเช้าเป็นงงนะครับเฮ้ย แท่งตี 2นะพอดีตี 3เนี่ยผมจะตื่นมาดูสักรอบหนึ่งนะ <laughs> โอ้โห ขึ้นสเขียวชอุ่มนะครับตรงนี้นะ break high เดิมไปด้วยนะครับเพื่อนที่112นะครับก็เอาเป็นว่าตรงนี้นะ เป็นอย่างที่คิดไว้นะครับมันน่าจะเด้งเป็นฟันปลาขึ้นไปนะครับเพื่อนก็เดี๋ยวเปิดตาดูนิดนึงนะ เนี่ยแผนที่วางไว้นะครับเพื่อนๆก็ออกแนวว่า มันจะเด้งแบบฟันปลาหรือเปล่านะ เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะครับ ตรงนี้นะ แบบชึกชักชึกชักปูนปูนนะครับ ก็ขออย่าลงมาแล้วนะ ลงมาแล้วใจเสียนะครับ ตรงนี้นะ ก็ลุ้นให้มันวิ่งขึ้นต่อนะครับ ใครที่ยังทนถืออยู่นะ ผมว่าทนไปปล่อยอย่างน้อยๆเป้า 100 นะครับ ประมาณ 129 นะครับกำลังดีนะครับ ก็ถ้ารับมาจาก 80 นะครับ ไป 129 นี้ gap มันกำไร 50% นะครับ ตรงนี้นะ ถ้าถือ spot นะ 50% เลย ส่วนผมนะ ผมก็กาวๆนะครับ อยากจะให้มันวิ่งไปจนถึง 200 นะ ไม่รู้ว่ามัน gearing ทันหรือเปล่านะ เนี่ย มี gap ว่าขายต้นเดือนนะครับ ตอนนี้วันที่ 20 แล้ว เหลืออีกประมาณ 10 วัน ถ้ามันฮูปขึ้นไปได้แถว 140 นะครับ สิ้นเดือนผมจะขายนิดนึงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอลุ้นของเดือนหน้านะครับ อยู่ที่เป้าเนี่ยแหละ ประมาณ 180 นะ อ่ะ แล้วก็มีเป้า โอ้ เป้ามันเยอะอย่างงี้ <laughs> นะ เป้า TP จริงๆนะครับ ก็คือที่วางแผนไว้นะครับ จะเป็นตัวนี้นะ จริงๆคือ 180 นะครับ แต่คิดว่าไม่น่าจะขึ้นไหวนะครับ ตรงนี้ยังคิดว่าน่าจะไปแถวสัก100 120 130 ตรงเนี้ย น่าจะหมดแรงนะครับ แล้วก็อาจจะร่วงลงนะครับทำเป็นภูเขาลงอย่างนี้หรือเปล่านะครับตั้งเป็นข้อสังเกตไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าในถ้ามองว่า loop นี้มันจะจบแถวสิงหาเนี่ย ตัวนี้อาจจะ correction เป็นแค่ ABC ขึ้นไป แล้วก็ลงเข้มเลยนะครับเพื่อน ตัวนี้บางทีลงแล้วเราเอาไม่ทันนะครับ มันแบบแผลนะฮะอย่างรวดเร็วนะครับเพื่อน LTC นี่มันแบบดูดิเวลามันขึ้นนะมันก็ขึ้นแบบโจดเวลามันลงนี่คือหัวทิ่มนะครับเพื่อนอ่ะเอาเป็นว่าตรงนี้นะ ผมคงมี take profit บางส่วนออกมาก่อนในตรงเป้า100นะครับ แผนการผมจะประมาณนี้เลยนะ ก็แถว 130 เนี่ยผมจะเทนะครับ ตรงนี้นะ เทบางส่วนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูอีกทีหนึ่งนะ เพราะว่าผมถือไว้ประมาณหนึ่งเลยนะของ LTC นะครับเพื่อนๆอ่ะโอเคก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปสรุปท้ายคลิปกัน โอเคครับเพื่อนท้ายคลิปขออนุญาตสรุปอย่างนี้นะครับ ว่าก็ราคามันดูมีความสวนทางเล็กๆแล้วกันเนาะของ Bitcoin เนี่ยมันดูรูดลงยังไงก็ไม่รู้นะครับ ก็ผมเองเนี่ยมีเล่นอยู่ 2-3 ตัวนี้แหละนะครับ ก็ถ้ามีเหรียญอื่นที่ไม่ได้อัปเดตเนี่ยต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ เพราะว่ามันหลายเหรียญเกินดูไม่ทันนะครับเพื่อนจริงๆก็โฟกัสแค่บางเหรียญแล้วก็กดเป็นตัวคูณเข้าไปเนี่ย ผมว่าก็ได้ตังค์อยู่นะเพื่อนๆเอาประมาณนี้แล้วกันเนาะก็เอาเป็นว่า Bitcoin นะโดยสรุปเนี่ย Bitcoin เนี่ยมันดูแบบรูดๆลงแต่ LTC นะมันดูพุ่งขึ้นนะผมเลยมองว่าตัวใหญ่ๆเนี่ยอาจจะอยู่พักฐานนะครับที่มันพุ่งมาแล้วนะครับ ตัวที่เป็นเหรียญ เอาคอยแล้วกันเนาะช่วงนี้ผมว่าไปจับจองเอาคอยที่เป็นแบบตัวเล็กๆหรืออะไรเงี้ยครับก็ สเกลไม้เข้าไปดูนะครับ ผมว่ามีโอกาสได้กำไรค่อนข้างเยอะนะครับเพื่อนก็ถ้าใครยังเล่นแบบตัวคูณไม่ค่อยชำนาญ ผมว่าเล่นเป็น spot ไปก่อนก็ดีนะครับเพื่อนเพราะว่าบางทีมันรูดลงเนี่ยพอร์ตจะแตกง่ายนะครับเพื่อนก็จะประมาณนี้แหละเนาะก็ช่วงนี้นะเอาเป็นว่ามันอารมณ์มันสวิงนะครับเพื่อนก็ รับเนี่ยขอให้รับต่ำๆแล้วกันเนาะอย่างน้อยๆกดที่ EMA 9 ใน Time Frame Day ผมว่าน่าจะได้ตังค์นะครับเพื่อนๆโอเค คลิปนี้นะครับ ขอจบเพียงเท่านี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง ipitch Studio ช่องนี้นะครับ แล้วก็ช่องนี้คืออีกช่องหนึ่งนะครับ ก็คือ Everyday Trade นะครับ ก็เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ